สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทนายคู่ใจนะครับ
สวัสดีครับ
กับผมทนายความรณรงค์แก้วเพชรครับ
ผมผู้ช่วยปีนัทสุขยังนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นที่ฮอตฮิตกันนะครับในโซเชียลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของลักมะพร้าว3ลูก 50,000 บาท นะครับ มาดูข้อเท็จจริงกันก่อนนะครับ เหตุเกิดที่อำเภอทุ่งสงนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ โดยผู้ต้องหานะครับ เอ่ยชื่อได้ไหม
เอ่ยได้เอ่ยได้ เพราะทุกคนรู้แล้ว ตอนนี้ทุกคนรู้แล้ว
อ๋อ รู้กันทั้งประเทศแล้วนะครับ
รู้กันแล้วตอนนี้
ชื่อนายนฤเบศเพชร ชุมพลอายุ 25 ปีเท่านั้นนะครับเขาบอกว่าได้เข้าไปในบ้านของผู้เสียหายนะครับ ซึ่งมีลูกมะพร้าวนะครับ วางอยู่ที่บ้าน3ลูกด้วยกัน แล้วก็ขโมยไปนะครับ บอกว่าเอาไปให้เมียที่กำลังท้องอยู่
ท้อง
ท้องอ่อนๆเลย เป็นลูกคนที่4นะครับ เอาไปให้เมียรับประทานนะครับ เหตุดังกล่าวเนี่ยเขาบอกว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยได้จับไว้ได้นะครับ แล้วก็ ผู้เสียหายนะครับ ก็เรียกเงิน 50,000 บาท ตอนแรกนี่โหโซเชียลนี่ด่ากันเต็มเลย
เรื่องนี้นะครับเริ่มต้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ครับผม วันที่5ครับ
เพราะว่าพอตอนแรกเนี่ยคนจะไม่สนใจอะไรมากนะคุณเบียร์นะแต่คนไทยเนี่ยมาสนใจในประเด็นที่ว่ามะพร้าว3ลูก
ครับผม 50,000 บาท
50,000 บาทโอ้แม่เจ้ามันแพงเหลือล้น
คือ ผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าเอาไปให้เมียที่กำลังท้องเนี่ยโอ้โหดูน่าสงสารมากเลยนะแค่ 30,000 เนี่ย
เป็นดราม่าในโซเชียลเลยคือแบบยอดแชร์ยอดไลค์กระหึ่มแทนที่คนที่ทำผิดจะได้รับการลงโทษ
ครับผม กลายเป็นว่าได้รับความเห็นใจเฮ้ย
ได้รับความเห็นใจ
ไปเรียกเขาตั้ง 50,000 ยังไงเนี่ยเพื่อให้ยอมความเพื่อถอนแจ้งความเนี่ย
50,000 กลายเป็นอีเจ้าของสวนแบบโอ้โหมันดูเลวมากเลย
ดูเร็วซามต่ำช้ามากเลยนะครับถ้าไม่มีดาราคนหนึ่งนะครับคือคุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยโทรไปหาทางสภ.ทุ่งสงเลยนะครับบอกว่าถามข้อเท็จจริงจาก
คือตอนแรกเนี่ยคุณบุ๋มเนี่ยแกโทรไปเนี่ยแกจะไปช่วยเมียท้องอ่อนนี่แหละ
ครับผม
<laughs> แกจะไปช่วย
ครับผมเห็นใจด้วย
เห็นใจด้วย
ครับกลาย
คือผมก็แปลกใจอย่างนึงนะคุณเบียร์นัทคือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเด็กสตรีเนี่ยเราจะมีคุณประวีณาเนี่ยลอยออกมา
ครับผม ครับ
ตอนหลังจะกลายเป็นคุณบุ๋มปนัดดาลอยมาแทน
เรียกว่าเป็นไอคอนเลย
มาแทนแล้วมาเร็วด้วย
ครับผม กลายเป็นว่าเคสนี้เนี่ยเป็นยังไงครับคดีพลิก
มา คือพอคุณบุ๋มเนี่ยอยากจะไปช่วยเมียที่ท้องแก่ไง
ครับ
ไปดูคดีว่าเอ๊ะคดีแบบนี้คนจนต้องติดคุกไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นประเด็นเลยนะ
ครับผม
ว่าคุณไม่มีเงินคุณต้องติดคุกเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันมีประเด็นอยู่มันมี ประโยคนึงในรายงานข่าวก็คือ
ครับ
ผมไม่มีจ่าย 50,000 ผมยอมติดคุกแทนดีกว่า แล้วผมกรีดยางได้วันละ
ครับ
200 บาท
200 บาท
ซึ่งเรื่องนี้เป็นประเด็นเหมือนกันนะแต่พอคุณบุ๋มไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่ามันก็มีประเด็นเพิ่มขึ้นมาอีก
ครับ กลายเป็นว่าไม่ได้ลักทรัพย์คนเดียวแล้วร่วมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งตอนนี้ตำรวจกำลังออกหมายจับกันอยู่นะครับบอกว่านอกจากมะพร้าว3ลูกที่ขโมยไปแล้วยังมีพัดลมแล้วก็เคยขโมยของ
อืม เมียท้องไงก็พัดลมไปเป่า
ไปเป่าให้เย็นสบาย
เย็นสบาย
จะได้สบายขึ้นนะครับบอกว่าคุณป้าบอกว่าลักขโมยมาหลายครั้งแล้วนับไม่ถ้วนทั้งผักทั้งผลไม้
เฮ้ยเดี๋ยว
มูลค่าเนี่ย
หลายรายการเลยเหรอ
เมียท้องอ่อนอยากกินผักอยากกินผลไม้ด้วยนะครับมูลค่า
เดี๋ยว โอเค
8,000 กว่าบาทเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ย
คือตอนแรกเนี่ยสังคมประณามคุณป้าคนนี้เลยนะแบบโอ้โหถึงขั้นไปติดกล้องวงจรปิดจับคนขโมยมะพร้าวเลย
ครับผม ครับผมสงสัยแกโดนมาบ่อยครับผม
ไอ้มะพร้าวที่ แกโดนมาบ่อยไงไอ้มะพร้าวที่วางอยู่ที่ไหนนะ
ครับวางอยู่ข้างบ้าน
ไม่ได้อยู่บนต้นเหรอ
ไม่ได้อยู่บนต้นไม่ได้อยู่ในสวน
เอ้า
อยู่ข้างบ้านแล้วกล้องวงจรปิดจับได้ถือว่าอยู่ในเคหสถานหรือเปล่าครับ
จริงๆเรื่องนี้นะถ้าคุณบุ๋มปนัดดาไม่เอามาตีแผ่เนี่ยคนก็ยังกระหึ่ม
ครับ
ที่คุณป้าว่าทำไมโหดร้ายอย่างนี้
ก็ คงกลายเป็นจำเลยสังคมต่อไปนะครับคุณป้าเนี่ย
มันมีหลายประเด็นนะคุณเบียร์นะประเด็นแรกเลยเนี่ยกรณีแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นความผิดฐานลักทรัพย์แบบไหน
ครับ อ๋อ
และประเด็นต่อมาการที่ผู้เสียหาย
ครับ
เรียกราคาค่าปรับ
50,000 บาท
ต่อมะพร้าว3ลูก
เกินไปหรือเปล่าเรียกได้ไหม
ต่อมะพร้าว3 ลูก เรียกได้ไหม
ครับ
เรามาดูประเด็นแรกกันก่อนดีกว่า ไอ้กรณีลักทรัพย์เนี่ยถ้ามะพร้าวมันอยู่บนต้นเนี่ย
ครับ
มันอาจจะโทษเบากว่านี้ก็ได้นะ
โทษเท่าไหร่ครับ
ก็อาจจะเป็นเรื่องของลักทรัพย์ปกติโทษจำคุกแค่3
อ๋อ
ปี แต่เนี่ยมันดันมีพัดลมติดมือไปด้วย
อุ๊ย ขโมยมะพร้าวอยากกินอุ๊ยมีพัดลมติดมือกลับมา
เฮ้ยแต่มันก็เป็นเรื่องที่
เออ
อันนี้เป็นเรื่องแปลกพิสดารนะในทางการต่อสู้คดีเนี่ย
ครับ ครับผม
มะพร้าว3ลูกพัดลม1เครื่องคุณถือคนเดียวหมดเหรอ
อืม เออ
เพราะงั้นเรื่องเนี้ย
อาจจะมีตะกร้ามีรถเข็นอะไรหรือเปล่า
มีตะกร้าเลยเหรอ คือแสดงว่าแบบ เหมือนเป็นร้านช้อปปิ้งไงวะแบบเข็นเข้าไปแล้วก็ไปหยิบหยิบหยิบมา
ครับผม เอ๊ะติดมือมาอะไรอย่างงี้ครับผม
ติดมือมา ประเด็นนี้ถือว่าเป็นความผิดฐานลักทรัพย์ในเคหสถานซึ่งมีอัตราโทษจำคุกตั้งแต่1 ปีถึง5 ปีเลยนะ
โอ้โหมีโทษขั้นต่ำด้วย
มีโทษขั้นต่ำด้วย
อืม
แต่ว่า จะมาอ้างความยากจนแล้วมาขโมยของคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้นะ
ครับ
ไอ้ที่กฎหมายมันแก้ไขไว้ประเด็นเดียวคือ มาขโมยของกินเพราะตัวเองไม่มีจะกินไอ้อย่างเงี้ยศาลพอจะลดโทษได้
อืม ครับผม อืม
แต่กรณีเนี้ยพอไปดูข้อเท็จจริงเนี่ยอาจจะไม่เข้า
อ๋อ
อาจจะไม่เข้า
เพราะว่ากระทำความผิดมาหลายครั้งแล้วและอีกอย่างคนนี้เขาบอกว่าไปสืบประวัติบอกว่าเคยต้องโทษคดียาเสพติดมาด้วย
ใช่ใช่พอมันมีประวัติปุ๊บเนี่ยความน่าเชื่อถือมันลดไง
อืม
แล้วประเด็นต่อมาก็คือเอ๊ะ
ครับ
คุณปิยณัฐเคยเห็นในร้านทั่วไปมั้ยถ้าไม่ใช่กรณีเนี้ย
ครับ
ขโมยของจับได้ปรับ 10เท่า
ปรับ10 เท่า โอ้
เหมือนมะพร้าวเนี่ย3 ลูก 50,000 คำถามคือเจ้าของทรัพย์สินเนี่ยมีสิทธิ์กระทำการได้หรือเปล่า
อืม ครับผม อืม ได้หรือเปล่าครับ
ได้ที่ไหนเล่า
เอ้าไม่ได้เหรอ
กฎหมายไม่ได้เขียนบอกเลยว่าคุณไปขโมยของคุณจะต้องถูกปรับ10
เออ
เท่า
อ
กฎหมายเพียงแค่เขียนบอกว่าถ้าคุณไปขโมยของ
ืม ครับผม
คุณจะต้องติดคุกอย่างต่ำ
ติดคุก
เริ่มแรกเลย3 ปี
อืมแสดงว่าเขาเขียนขู่ไว้เฉย
คือสังคมไทยอ่ะ
ครับ
เขียนไว้ให้รู้สึกมีความหวาดกลัวไง คุณจะเห็นบางที่นะปรับ10
<laughs> อืม
เท่าพร้อมส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ครับ ครับผมคืออีกประเด็นหนึ่งที่ในข่าวบอกว่าถ้าหากว่าจ่าย50,000แลกกับการยอมความและไม่เอาเรื่องทำได้ไหมถ้าหากว่าเขายอมจ่ายจริง
คือ คดีลักทรัพย์มันยอมความได้ที่ไหนเล่า
ๆเอาไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้
อ๋อ
มันยอมความไม่ได้
ถึงต่อให้ผู้เสียหายไม่ติดใจเอาความเนี่ย
ถ้าแจ้งความดำเนินคดีมีเลขคดีออกมาแล้วมันก็ยอมความไม่ได้
ครับ อืม
แต่ที่เขาบอกว่า 50,000 เนี่ยแลกกับการไม่ดำเนินคดีเนี่ยมันหมายถึงว่า คุยกันก่อนไง
ครับ
ก่อนจะไปแจ้งความ
อ๋อ
คุยกันก่อนบอกเฮ้ย
คุยกันแล้ว
เอามา 50,000แล้วจบกันไป3
ครับ
ลูกก็จ่ายมาเหอะ <laughs> อย่างเงี้ย ทีเนี้ยไอ้ทางนี้ไม่มีตังค์จ่ายเขายอมติดคุก
อืม อืม
คุณเบียร์นัทนึกสภาพดีๆนะถ้าเราเปลี่ยนบริบทจาก ในสวนมะพร้าวกลับมาอยู่ในเมืองหลวง
ครับ อ่า
ผมไปขโมยปากกาสัก500 บาททางร้านเนี่ยมีสิทธิ์กักตัวผมนะเพื่อจะเอาค่าปรับ
อืม
5,000 บาทต่อ1แท่ง ผมชวนคิดนะผมชวนคิดตามว่า
แล้วเขาเรา
ถ้ากรณีแบบเนี้ย
อืม
พอเราไปขโมยของแล้วเราโดนจับได้ว่าเราขโมยเนี่ย โดยเฉพาะเด็กๆที่มันทำอะไรแบบรู้เท่าไม่ถึงการ
ครับ อืม
ประโยคนี้มันคุ้นๆนะ เหมือนตำรวจบางคนอ่ะไปถ่ายใต้กระโปรงผู้หญิงบอกรู้เท่าไม่ถึงการโอ้โหเป็นประโยคคลาสสิกมากเลย
<laughs> ครับผม อ่า รู้เท่าไม่ถึงการ ผมว่าน่าจะกักตัวได้นะเขาทำผิดอ่ะ
ถ้าคุณเบียร์นัทถ้าคุณไปกักตัวกับคนที่ไม่รู้กฎหมายไม่ได้ดูรายการทนายคู่ใจอ่ะคุณก็ทำได้
ครับ ครับผม อ๋อ
แต่ถ้าคุณเป็นโจรที่คุณดูรายการทนายคู่ใจแล้วคุณมีความรู้
อ่า
คุณมากักขังหน่วงเหนี่ยวผมเหรอ
อ่าออกกลายเป็นความผิดใหม่อีกกักขังหน่วงเหนี่ยว
กฎหมายไม่ได้ให้อำนาจในการกักขังหน่วงเหนี่ยวผมไว้ผมผิดคุณก็แจ้งความเอาตำรวจมาจับผมไปที่โรงพักแต่คุณจะมากักขังผม
เออ ครับ อ่า
มันก็
ไม่ได้เลย
ไม่ได้
โอ้โหกลายเป็นโทษใหม่อีกแทนที่จะดำเนินคดีเขา
ไม่งั้นผมจะมานั่งโดน ประชาชนด้วยการกักขังไว้ระยะเวลาหลายชั่วโมงนี่เหรอก่อนตำรวจมา
อืม ครับผม
มันก็หวาดกลัวนะ
อืม
คือ กฎหมายเป็นอย่างนี้ทำไงอะ
หมายความว่าเคสนี้เนี่ยติดคุกแน่นอน
แล้วประเด็นต่อมานะคุณเบียร์นัทกรณีของการลักทรัพย์แบบนี้
ครับ ครับ
เวลาขึ้นสู่กระบวนการพิจารณาศาลจะดูองค์ประกอบว่าอย่างนี้จะรอการลงโทษได้ไหมจะให้โอกาสกลับตัวกลับใจไหม
อื ม
มันก็ต้องดูหลายอย่างนะ
อืม ครับผม
ผมจำได้ว่าบางเคสเนี่ย
ครับ
พฤติการในการขโมยสินค้าหรือว่าของเนี่ยมันแตกต่างกัน
ครับ อ่า
ในบางกรณีศาลท่านก็อาจจะเมตตาให้รอลงอาญาได้ในบางกรณีก็อาจจะรอลงอาญาไม่ได้
อืม ครับผม
แต่มะพร้าวเนี่ย ถ้ารับสารภาพนะ ถ้ามันมีแค่มะพร้าวตอนอย่างตอนแรกที่เข้าใจนะ
ครับ ครับผม
ผมว่าโอกาสที่จะรอลงอาญาน่าจะมีอ่ะ
อ่า
ถ้ามันมีแค่มะพร้าวนะแล้วมันไม่มีรถเข็นมาเข็น <laughs> ออกไปอ่ะ
ไม่ถ้าไม่มีพัดลมไม่มีพืชไม่มีผักอย่างอื่นเนี่ย
ไม่ได้มีแบบโดนไปเรื่อยๆจนกระทั่งป้าแกทนไม่ไหวก็ต้องมาติดกล้องวงจรปิดเนี่ย
อาจจะรอลงอาญาได้
อาจจะแต่ว่าถ้าเป็นกรณีแบบนี้นี่ ผมว่ามันก็เดี๋ยวรอดูกัน
รอดู
รอดูในกระบวนการศาลว่าจะเป็นยังไงสำหรับใครนะครับที่ต้องการปรึกษากฎหมายติดต่อเข้ามาได้ที่
ครับผม
0924533393 ครับ
หรือมี LINE นะครับช่องทาง LINE พิมพ์คำว่า @freelaw นะครับพิมพ์กันมาคุยกันได้เลยนะครับฝากคำถามไว้เดี๋ยวคุณทนายจะตอบให้นะครับผม
เข้ามากดไลค์ Subscribe แฟนเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ